National Gallery นะคะ Natural History Museum นะคะซากปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ นี่ ค่ะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะคะ ก็ได้มาที่ National Gallery นะคะ เนื่องจากว่าวันก่อนเราไปมันปิดวันคริสต์มาส วันนี้ก็เปิดปกตินะคะ ก็ที่นี่เข้าฟรีเข้าฟรีค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่จะเป็นแหล่งรวมภาพวาดสวยๆ อะไรบ้างยังไง ติดตามกันนะคะ ก็ภาพด้านหลังนะคะ เป็นภาพวาดของเซบาสเตียนนะคะ ศตวรรษที่ สิบสี่ ก็เป็นภาพวาดที่ เก่าแก่มากๆค่ะ ค่ะ จากเอ่อ หอศิลปะนะคะ แกลเลอรี่ก็มาต่อที่ห้าง Harrods นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นช้อปปิ้งกัน แล้วก็จะไปที่ History Museum ต่อนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่านะคะ ติดตามกันนะคะ
อันนี้เป็น chocolate hall นะครับ ขายเกี่ยวกับช็อกโกแลต เยอะแยะไปหมดเลย ส่วนนี้เป็นโซน Fresh Market นะครับ มีขายอาหารสดชีส เนื้อ ต่างๆ อันนี้เป็นแผนกขาหมู แฮม เป็น gift shop นะครับ ชั้นนี้
ค่ะตะกี้ก็ไปช้อปปิ้งที่ Harrods เสร็จแล้วนะคะ ก็มาต่อที่ Natural History Museum นะคะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไดโนเสาร์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูชมภาพติดตามทางคลิปกันนะคะ ว่ามีอะไรสวยๆหรือเปล่านะคะ ตะกี้เราก็ได้ผ่านห้องภูเขาไฟ ห้องจักรวาล ห้องฟอสซิลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับซากกระดูกของ อาสัตว์สมัยโบราณค่ะ ด้านหลังทิพย์นะคะ ก็จะเป็นซากปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ นี่
อันนี้คือ Natural History Museum นะครับ โอ้สร้างได้สวยมาก
ค่ะจาก Y Apartment นะคะ เราก็เช็คเอาท์ออกมาแล้วก็มาเช็คอินที่ Premier Inn นะคะ มันจะอยู่ติดกันเลย มีปัญหานิดหน่อย ทางนั้นเขาเอ่อ cancel เรามาทำให้เราต้องมาหาพักที่นี่สองคืนนะคะ ก็ห้องพักก็จะเล็กนิดนึง แล้วก็นอนได้สองคน มีโต๊ะ มีถ้วยกาแฟ แก้วน้ำ เครื่องชงกาแฟ กระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีตู้เย็น มีน้ำเปล่าให้สองขวด ขวดน้ำน่ารักจัง <laughs> แล้วก็มีอะไรบ้าง ราคาก็อยู่ที่คืนหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบ Y Apartment มากกว่าค่ะ ห้องนี้จะเล็กนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง เก้าอี้แต่งตัวกระจกนะคะ ที่แขวนเสื้อ ก็เล็กๆอะค่ะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว ห้องอาบน้ำนะคะ มีสบู่อาบน้ำ ยาสระผม สบู่ล้างมือ อันนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย ชักโครก อันนี้อะไร อะไรก็ไม่รู้ร่วงไป โอเค
ก็ไม่มีอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไร อืม
แค่นี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวออกไปหาอะไรกิน
ใช่ค่ะ
หาอะไรเบียร์กินต่อ
ใช่ ไปกินเบียร์นะคะ ก็กินไวน์ มาที่นี่นะคะ ประทับใจที่สุด ไวน์ถูกที่สุด แต่อาหารแพงมาก อืม
โอเคนะ
ค่ะค่ะ ก็มาลองดื่มเบียร์กันนะคะ คืนนี้ ก็มาชิมเบียร์ร้าน Brew Dog นะคะ ก็บรรยากาศค่ำคืนของลอนดอนนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมกัน มีเบียร์หลายรสชาติ ลองดูเนาะ
อันนี้ไม่เหมือนเบียร์เลย เหมือน
เหมือนอะไร
เหมือนกินกาแฟเลยอ่ะ เออ มันเป็นเบียร์กาแฟ
ไม่ชอบ
อันนี้ผลไม้
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สามสิบ เดือนธันวานะคะ ก็กำลังอยู่บนรถไฟนะคะ กำลังจะเดินทางไป เมือง Oxford ค่ะ ก็ใช้เวลาจากลอนดอน มาถึง Oxford ก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็มาเที่ยวกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะไป ไปเยี่ยมชมมหาลัย โบสถ์ห้องสมุด แล้วก็ร้านอาหารที่อร่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะไปลองเดินเล่นดูค่ะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ
เราก็มาถึงนะฮะ ตลาด Cover Market ทิปก็หาข้อมูลมาจากเน็ต ว่ามีร้านขายข้าวขายอาหาร เดี๋ยวเราก็หา นี่ไง สัสิไทย จริงๆจะมากินร้านนี้ที่ร้านสัสิไทย แต่ว่าวันนี้วันนี้ปิดนะครับ เพราะนั้นเราก็เฟลนิดนึง เดี๋ยวเรา เราไปหาร้านอื่นกินแล้วกัน นี่สัสิไทยมันปิดนะ เดินหาร้านไม่เจอที่ถูกใจก็มาเจอร้านนี้ดนบุรีอิน เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ อาหารก็ดูน่ากินนะ ข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเป็ด ก็มา กินมื้อเช้าร้านอาหารญี่ปุ่นในตลาด Cover Market เนี่ยนะครับ ก็มีเนี่ย ข้าวหน้าเนื้อ อุด้งไก่ทอด ข้าวหน้าเป็ด คนละถ้วย แล้วไม่แพงนะ สาม สามอย่างแล้วก็ น้ำเนิ้มอะไรเขาก็มีสั่งโค้กสั่งอะไรก็ สามสิบปอนด์ ก็ใช้ได้ หลังจากกินเสร็จแล้ว ทริปก็ จะพามา ตรงเป็นจุด ท่องเที่ยวนะฮะ ก็เป็นหอนาฬิกาเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเราผมเห็นแล้ว มันจะดังทุกๆชั่วโมงอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ทุกสิบห้านาที
ทุกสิบห้านาที ก็ไปดูกัน บ้านหลังนี้เขาทำต้นไม้ เลื้อยขึ้นไปถึงประตูบ้านทำเป็นกรอบรั้วบ้านเท่ดีนะ เป็นร้านอาหารไทยนะไทยฟู้ด มาถึงแล้วก็ticket sold out นะครับ เดินเข้าเลย เนี่ย หอสมุด หอ ตกลงที่ทิปบอกว่าเป็นหอสมุดไม่ใช่หอสมุดนะครับ มันเป็น University Church
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Radcliffe Camera นะคะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็น Camera แต่ว่าเป็นห้องสมุดที่มีหนังสืออ่านมานะ เขาบอกว่ามีประมาณ สิบเอ็ด ล้านเล่ม แต่มาถึงแล้ววันนี้ปิด แต่ก็ได้มาเห็นสถานที่สวยมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูนะคะ รอบหน้าพาลูกสาวมา ข้างหลังทิพย์นะคะ ก็เป็น Sign of Bridge นะคะ เป็นสะพานลอยนะคะ ระหว่างตึกใหม่ตึกเก่าให้เด็กมหาลัยเขาข้ามกันนะคะ สะพานข้าม ข้ามตึกค่ะ ค่ะ ข้างหลังทิพย์นะคะ ก็จะเป็นร้านหนังสือ Blackwell นะคะ มองแบบนี้แล้วเนี่ย มองเหมือนเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่เขาบอกว่าข้างในนั้นยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ มีหลายชั้นแล้วก็ หลายฟลอร์มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ลึกมากๆเลยนะคะ เห็นบอกว่ามีหลายชั้นด้วยเดี๋ยวเดินดูกันนะคะ นี้ได้ มีมี music shop ด้วยนะ ร้านหนังสือเกี่ยวกับดนตรีไปดูให้ลูกดีกว่า ใช่ มี photo point คืออะไรจุดถ่ายรูปเหรอ มีร้านกาแฟ
ก็เดินเข้ามาใหญ่จริงๆเลยนะคะ ทั้งชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นบน มีร้านกาแฟให้นั่งกิน ก็อันนี้จะออกกันแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปหาอะไรนั่งพักหาอะไรกินอร่อยๆกันดีกว่า ค่ะ ก็มายืนรอรถไฟนะคะ จะกลับแล้วค่ะ จาก Oxford กลับที่พักที่ลอนดอนนะคะ
เช้านี้เราจะไปอควาเรียมนะครับ ก็มันอยู่ใกล้ๆกับลอนดอนไอ เดินผ่านมา อ่า เฉียดลอนดอนไอ ฝนก็ตกนะครับ เช้านี้ ก็เป็น อีกมุมหนึ่งของบิ๊กเบนนะฮะ ที่อยู่ฝั่งลอนดอนไอ ก็ จะเข้าอควาเรียมก็เข้าไม่ได้ ฝนฝนก็ตก อควาเรียมก็ตั๋วก็ขายหมดนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไง จากลอนไอตรงลอนดอนไอที่เราจะไปเที่ยวอควาเรียมมันปิดเนี่ย เราก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยเดินมาตรงมิลเลนเนียมบริดจ์ รอเวลา เพราะว่าตั้งใจว่าจะไปกินข้าว ที่ร้านโฟร์ซีซั่น ตอนบ่ายสองนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวานะคะ ก็เมื่อเช้าเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ก็จะไปวางโปรแกรมว่าจะไป ดู Sea Life นะคะ แถวลอนดอนอายนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็ฝนตกหนัก ก็เลย
ตั๋วขายหมด
ตั๋วขายหมด เราก็อด เราก็เดินรอบเพื่อจะหาที่นั่งดื่ม นั่งกิน นั่งเที่ยว ส่วนใหญ่ต้องจองนะคะ ก็เลย ทำให้เข้าไปนั่งกินกาแฟรอที่เพชร แล้วก็นั่งรถไฟฟ้ามากิน Four Seasons นะคะ
เดินเข้าไปก่อนก็ได้
อันนี้ Four Seasons สาขาอะไร
เบย์วอเตอร์
Bayswater ค่ะ ก็ตอนนี้
เขารออยู่โอเค
อยู่หน้าร้าน Four Seasons แล้วนะคะ
เหลือบมาเห็นนะฮะ มียัน มียัน เหมือนยันไทยด้วย
จบแล้วนะคะทริปอังกฤษ สิบเจ็ด วัน ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Hello Tip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันทริปต่อไปนะคะ